พี่ได้ดูคลิปเราแล้วนะ อืมพี่อยากได้ ให้มันดูแบบ สบายๆแล้วก็ ดูจริงกว่านี้
มันดูตอแหลเหรอคะ
พี่พี่ไม่อยากใช้คำนั้นนะแต่ว่า มันก็เห็นภาพดี
ผู้หญิงทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นเจ้าหญิงกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ เจนก็เหมือนกันค่ะ อยากสวยเพรียบพร้อม ไว้รอเจ้าชายสักคน ทุกคืนค่ะ เจนทา Good Night Princess ค่ะ เนื้อครีมที่นุ่ม หอม สีหวานทำให้เจนรู้สึกดีจริงๆนะคะ เจนใช้แล้วเจนรู้สึกเหมือนว่าเจนพร้อมที่จะนอนหลับไป และตื่นขึ้นมาได้พบว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง ที่มีเจ้าชายมายืนรอรับไว้เลยนะคะ
เป็นไงบ้าง มันดูแบบ แหววแหววดูดูสวีทไปไหมพี่ นั่งก่อนสิ พี่ได้ดูคลิปเราแล้วนะ อืมพี่อยากได้ ให้มันดูแบบ สบายๆแล้วก็ ดูจริงกว่านี้
อ่า มันดูตอแหลเหรอคะ
พี่พี่ไม่อยากใช้คำนั้นนะแต่ว่า มันก็เห็นภาพดี
อืม เจนแค่ เจนแค่เห็นว่าแบบคนอื่นที่พี่จุ้งหามาด้วยอะ เป็นพวกสายอาชีพจริงจังกันหมด เจนก็เลยอยากดูสดใสอะค่ะ
ดี สดใสอะดีแต่พี่ขอสดใสที่มันดูจริงได้ไหมอะไม่ใช่เพ้อๆแบบที่ทำมา น่าจะดีกว่า
ได้ค่ะ พี่เวย์มีอะไรให้เจนปรับเพิ่มอีกไหมคะ
พี่ไม่อยากให้เจนแนะนำตัวว่าเป็นผู้ช่วยพี่อะ เพราะนั่นเป็นหน้าที่ของแมนนี่ แต่ถ้าเจนอยากจะบอกว่าตัวเองเป็นตำแหน่งอะไรก็บอกว่าเป็นผู้ช่วยพี่แมนนี่ก็ได้นะ
ได้ค่ะ
เจนอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะ แต่การที่เราทำตัว friendly เข้าหาแขก มากจนเกินไปโดยเฉพาะที่เป็นผู้ชาย มันจะทำให้เจนดูเป็น
เจนแค่พยายาม please คนที่พี่เวย์ต้องเดียวด้วยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันดูไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเจนจะไม่ทำอีกนะคะ แต่ว่า อย่างคุณธีรกิจอะค่ะ เขาเป็นคนที่ใจดีมากเลยนะคะ เมื่อวานเขาก็ชวนเจนคุยตั้งเยอะนะ ดูเป็นกันเองมากเลยค่ะ เจนก็เลยกล้าเสนอตัวไปอะค่ะ ขอบคุณพี่เวย์มากเลยนะคะ ที่สอนเจน
คนที่มันครบเครื่องขนาดนี้แล้วยังโสดสนิทอ่ะมันแปลกนะเช็คให้ดีๆว่าโสดแท้หรือเปล่า